โอเคค่ะ นี่เลยคะล่าสุดล่าสุดก่อนที่เราสอบเนาะคือเรื่องราวของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมีคุณสมบัติเยอะแยะมากมีคุณสมบัติมีลักษณะโกงมากนะคะมันเป็นยังไงอ่ะนักเรียนมันเป็นยังไง คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยชื่อของมันก็บอกชัดเจนอยู่แล้วว่ามันก็คือคลื่นที่เกิดจากสนามอะไรบ้างคะสองสนาม อะไรคะ สนาม ฮัลโหล ช่วยกันตอบ
สนามแม่เหล็ก
อ่ะสนามแม่เหล็กกับสนาม
ความถี่
ฮะ <laughs> ไม่เรียนคะ
ความถี่
อ่าอ่าอ่าค่าความถี่เป็นค่าชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นแต่ว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเกิดจากสนามแม่เหล็กและสนามไฟฟ้าเฮ้ยพวกนี้รูปนี้พวกเรา
ไฟฟ้า
วาดกันยัง ยังเอ๊ะวาดยังฮือ ดูสมุดสิคะรูปนี้วาดกันยังเอ่ย เอาไหนใครยังอยู่กับครูบ้างเนี่ยไม่ใช่ว่าเช็คชื่อแล้วก็ตายจากไป
อยู่ครับ
เอออยู่แค่สองคนเหรอไม่ได้นะนักเรียนคะมาเรียนกันหน่อยนะจริงๆบทเนี้ยครูไม่พูดก็ได้นักเรียนไปอ่านเองก็ได้แต่ครูอยากให้พวกเรารู้อ้าวเพราะฉะนั้นช่วยกันตอบแสดงตัวตนด้วยการตอบหน่อยนะคะเมื่อกี้นี้สรุปแล้วคือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเกิดจากสนามแม่เหล็กและสนามไฟฟ้าอ่ะ คำถามที่สองคือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นลักษณะของคลื่นตามยาวหรือคลื่นตามขวางคะนักเรียน ขวางหรือยาว
ยาว
ไอ้ <laughs> พูดเหมือนไม่ได้จดไว้เลย
ครับ
จดไว้ปะเนี่ย เออนั่นเนี่ยจ๊ะมันเป็นลูกคลื่นขึ้นลงแบบเนี้ยคือขึ้นกับลงอ่ะมันขวางกับทิศของมันเคลื่อนที่อย่างนี้คะเขาเลยเรียกว่ามันเป็นคลื่นตามขวาง เออทีนี้ไอ้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านี้ต้องอาศัยตัวกลางไหม เวลาส่งพลังงานไป ต้องอาศัยตัวกลางไหมต้องมีสายไฟต้องมีอากาศต้องมีน้ำไหม
ไม่
ไม่ต้องเออไม่ต้องนะคะมันส่งสัญญาณได้แม้จะเป็นในสุญญากาศเพราะฉะนั้นประโยชน์มันถึงเยอะมาก นะคะ อ่ะทีนี้เราจะแบ่งชนิดตามสเปกตรัมหรือความ แบ่งสเปกตรัมของมันนะคะตามความยาวคลื่นความถี่และพลังงาน หมายความว่าสเปกตรัมนี่คือชนิดของมันเนาะเป็นช่วงความถี่ต่างๆเป็นช่วงความยาวคลื่นต่างๆจากความยาวคลื่นมากไปสู่ความยาวคลื่นน้อยหรือความถี่น้อยไปสู่ความถี่มากๆซึ่งการคำนวณของเราก็ได้ลองคำนวณไปแล้วนะคะในเรื่องของความเร็วความถี่และความยาวคลื่น ทีเนี้ยคลื่นที่นักเรียนเห็นอยู่ณตอนนี้ค่ะ แม้มันจะมีความยาวคลื่นและความถี่ต่างกัน แต่เวลามันเคลื่อนที่นักเรียน เวลามันเคลื่อนที่ มันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเป็นยังไงคะ ความเร็วของแต่ละชนิด เขาไม่ได้ใช้ความเร็วในการแบ่งเลยเห็นไหม ความเร็วของคลื่นทุกชนิดนี้มีความเร็ว เท่ากัน เท่ากันหมดเลย เท่ากับความเร็วของแสง ซึ่งมีความเร็วเท่าไหร่นักเรียน อ่ะ อ้าว หลุด
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล เออ เน็ตครูหลุดเด มา
นึกว่าเน็ตผมหลุด
<laughs> อ่ะ ครูกลับมายัง ครูกลับมายัง กลับมาแล้วเนาะ โทษที โอเคค่ะบาส อ่ะ ทีนี้ความเร็วของแสงคือเท่าไหร่นักเรียน นี่นี่นี่จำได้ไหม
สามแปดครับ
สาม คูณสิบยกกำลัง ศูนย์กี่ตัว
แปดแล้วครับ
อืม ถูกต้อง สามคูณสิบยกกำลังแปดนะคะ ก็นี่ไง ศูนย์แปดตัว เพราะฉะนั้นความเร็วแสงเนี่ย หรือความเร็วของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าทุกชนิดเนี่ย มีความเร็วถึง สามร้อย ล้าน เมตรต่อวินาที เออ ความเร็วเท่ากันหมดทุกตัว แต่ความยาวคลื่น ความถี่และพลังงานไม่เท่ากัน ดังนั้นเราจึงนำไปคำนวณใช่ไหม นำไปคำนวณหาความยาวคลื่น ความถี่และพลังงานได้ จำสูตรได้ไหม สูตรของความยาวคลื่น ความยาว ความถี่ แล้วก็ความเร็วเนี่ย มันมีอยู่สามตัวแปร มี V มี F มี แลมด้า นั่นเลยคะ สูตรว่ายังไงนะ ดูในสมุดสิ เจอไหม V เท่า V เท่ากับ เท่ากับอะไร
เอ้ยไออันเนี้ยตัวเนี้ยครับเขาเรียกว่า
ไอ้เนี่ยอ่ะ แลมด้า แลมด้า
แลมด้าเอฟครับ
เออ คูณกันเลย ความเร็วจะเกิดจากความยาวคลื่นและความถี่คูณกันนะคะ ซึ่งเราก็มีตัวอย่างไปแล้วเนาะ อ่ะ ทีนี้มาดูสเปกตรัมของมัน เริ่มต้นที่ความยาวคลื่นมากสุด ความยาวคลื่นมากสุดคือ คลื่นชนิดไหน เรียนคะ เรียงให้ได้ เรียงไม่ได้ดูสมุด ความยาวคลื่นมากสุดคือ คลื่น วิทยุ ตามภาพนักเรียนเห็นหน้าจออยู่นะ ถัดจากคลื่นวิทยุเป็นใคร
ไมโครเวฟ
อ่า เป็นคลื่นไมโครเวฟ ถัดจากคลื่นไมโครเวฟก็เป็น
เอาสีอินฟราเรด
อินฟราเรด อินฟราเรดเกี่ยวข้องกับความร้อนนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงใกล้ๆสีแดงเริ่มร้อน ความร้อนที่เราได้รับเนี่ยก็คือเป็นรังสีอินฟราเรด แต่เรามองไม่เห็น เออ นะคะ ถัดจากอินฟราเรดพระเอกของเราคือ
เสียง
เย้ย ไม่ใช่เสียง ไม่ใช่เสียง
คลื่นเสียง
คลื่นแสง คลื่นแสง แสง แสงแสงสว่าง
แสง
แสงที่เรามองเห็นนี้ อ้าว ถ้าจดผิดแก้ไว้หน่อยนะ คลื่นเสียงไม่ใช่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะ อ่ะ คลื่นแสงทำไมถึงเป็นพระเอก เพราะเป็นช่วงความยาวคลื่นเดียว เป็นช่วงกล่องตรงนี้ตรงเดียวที่มนุษย์นะคะ มนุษย์สามารถมองเห็นได้ เออ ที่เหลืออยากมองเห็นต้องใช้วิทยาการอื่นๆมาช่วย เช่น เอากล้องมาตรวจจับอย่างเงี้ย หรือเอาอะไรอ่ะ เอาอุปกรณ์มารองรับ อย่างเช่นตรวจธนบัตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ ซึ่งแสงเนี่ยเรามองเห็นอยู่อันเดียว ความยาวคลื่นจากมากไปน้อยก็เริ่มที่สีแดง สีแดงความยาวคลื่นมากสุด ทำให้ตอนที่พระอาทิตย์ตกดิน นี่โลกนะ นี่โลก นี่พระอาทิตย์ เวลาพระอาทิตย์ตกดินช่วงความยาวคลื่นมากสุด มันจึงอยู่ในมุมลาดลาดเอียงเอียงกับโลกได้ พอมันจะตกดินเนี่ย มันอยู่ในมุมลาดเอียงกับโลก ทำให้ท้องฟ้าในช่วงเย็นๆ หรือช่วงพระอาทิตย์ตกดินเนี่ย เป็นสีแดง เออ นะคะ อ่ะ ถัดไป ถัดไป รังสีอัลตราไวโอเลตนะ ยู วี จำได้ไหม ยู วี เอ ยู วี บี ยู วี ซี สาม ยู วี นี้ ใครนะปกติมันจะเข้าโลกไม่ได้ A B หรือ C ปกติเรามีชั้นบรรยากาศของโลกป้องกัน A B หรือ C ไว้อยู่
เอ
อ่ะ เออ ใช่ไหม ตามสามัญสำนึกมันจะเป็นตัวเล็กไม่
ครับ
จริงๆแล้ว จริงๆแล้วคือ C ค่ะ นักเรียนอ่ะ ทุกคนคะ บางคนจดไม่ถึงตรงนี้ นักเรียนจดในรูปเดิมต่อหน่อยนะคะ จดในรูปเดิมต่อ ยู วี เอ ที่เราเห็นกันเนี่ย อ่ะ ยู วี เอ บี ซี ที่เราสัมผัสจากดวงอาทิตย์เนี่ยค่ะ ให้โทษต่างกัน ยู วี ซี เนี่ยแรงสุด เพราะว่าถ้าเราเรียงตามนี้นะ อ่ะ ถ้าเราเรียงตามนี้ ชืบ โอ้ยค้าง นี่นะคะ ถ้าเราเรียงตามนี้คือ A เนี่ยจะมีความยาวคลื่นมากสุด พลังงานน้อย แต่ ยู วี ซี เนี่ยมีพลังงานมากนะคะ แต่โลกเราอ่ะสามารถที่จะป้องกัน ยู วี ซี ได้ พลังงานที่มากมายของ ยู วี ซี นี้มันจะทำให้คนเกิดเป็นมะเร็งผิวหนังได้ เดิมทีถ้าโลกยังไม่ร้อนอ่ะ ยังไม่มีแก๊สเรือนกระจกอ่ะ เราก็ไม่เป็นมะเร็งจากการตากแดดหรอก แต่พอเกิดภาวะเรือนกระจกนะคะทำให้ชั้นบรรยากาศที่ป้องกัน ยู วี ซี เนี่ยมันเกิดรูรั่ว ยู วี ซี เข้ามาได้ก็กลายเป็นมะเร็งได้ ส่วน A กับ B ที่เราเจอกันทุกวันเนี่ยอย่างมากก็ทำให้เหี่ยว ก็คือขาดน้ำอ่ะเนาะ ยู วี เอ มันจะไปทำลายน้ำไปทำลายให้สิวให้เซลล์ผิวเนี่ยมันคละเออไม่ใช่ไม่ใช่คล้ำให้เซลล์ผิวเนี่ยมันขาดน้ำแล้วมันจะดูมีรอยย่นมีความแก่ของหน้า นะคะส่วน